ก็อย่าต้องเงินเดี๋ยวหนึเด้อกาสบายดีแหละสวัสดีพี่น้องกันเมือสมุทุศนยินดีตอนรับส่ซ่องน้องสมใจเก่าพี่น้องพี่น้องวันนี้เราจะเดินทางไปโรงเรียนพี่น้องน้องไปไปเตะบ้านน้องต้อมไปเรียนเราไป่นังเนาะก็เรามาก็เราพี่น้องกัเดินทางนํากันกันนองสมใจพี่น้องไปเดินทางนํากันเราไปหนองเนาะไปแลา สบายดีพี่น้องสบายดีน้องทปไป,ไปไปลงคลอนเลยใส่กระปะเป็นไงว่าชื่อทงมาถืออ,อ,อะอไงก็น้ออยากเวลาเตะบันเหื่อยเเป็นน้องก็เลยแบบทงมาทิมกัเลย ตางเงิทนทำใจเจ็บแอวลพี่น้องตะกี้ตกจากอูพ่อโคจ็บเลยแอวเจ็บแอวทางจีบขาไปได้ยุบหัวขานชนะยุบหัวพี่น้องเจ็บแมงลีขาทำใจพี่น้องตกจากอูตะกี้นะอูบ้านึงเลยเจ็บเจ็บแอลพ่อพ่อจ o, เ,พเจ็บเจ็บนี่แอวนะแม่ เงินก็ไปถือหาพันพี่น้องเดี๋ยวเมือกินน้ำพี่น้องเดี๋ยวจะนอนพี่น้องกินกระตีบมะพรัยน่ะมาแล้วเดี๋ยวดูหมดใสยังเลยจับแบบนี้เลยพี่น้องใส่ทงทงเมนพี่น้องเป็นปีปีบริสักทงเดี๋ยวเมือแล้วจะสักทงพี่น้องอ่นแดดแห้งรีพี่น้องพวกนี้นะ อันนี้ยังต่อพ่อไตําแลนไอกองแลนพี่น้องจะแม่แม่ไปป้าไปเอาลองเาวราแลแนมาอย่างกระมลวลยู่ดดแดดนี่นะชนะยูวอพี่น้องกระชับน้ำใจห่อนพี่น้องห่อนเพราห่อนนะทรงวุ้นไรพี่น้องจักเป็นยัง วันนี้และครับพี่น้องเกือบลวงกระเท้านี่พี่น้องอาพี่น้องทักครมน้ำใจขอหลาไปก่อนเด้อพี่น้องน้ำใจคอตัวไปหาหมูอครับพี่น้อง